สวัสดีค่ะพี่น้อง แล้วก็มาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า เรื่องนี้บ่เว้าก็บ่ได้ เป็นข่าวเรื่องความสะอาด คอนโดแห่งหนึ่งเด้อพี่น้อง ลูกบ้านติดเชื้อปรสิตกว่า 200 คน ตาย้านอีหลี เบิ่งเอาติล่ะความสกปรก บ่ล้างถังสามถัง เฮ็ดให้คนต้องเดือดร้อนกว่า 200 คน แล้วยังมีการปัดความรับผิดชอบให้กับลูกบ้าน โดยการให้ลูกบ้านนี่ไปซื้อเครื่องกรองมาใช้เอง หรือบ่ก็ไปซื้อน้ำดื่มน้ำเปล่าจากข้างนอกมาล้างหน้าล้างตา แล้วอื่นๆล่ะ แปรงฟันเอย ล้างจานเอย ก็ไปติดเครื่องกรองน้ำสิ ดูสิ นิติบุคคลที่ว่าจ่ายเงินบำระบำรุงตั้งเยอะตั้งแยะ บ่เฮ็ดอิหยังเลย หลังจากนั้นมีหน่วยงานตรวจสอบเข้ามาแล้วก็เหมือนกับว่าวางเฉยกับเรื่องแบบนี้ มันเกินไปจริงๆไหม มันเกินเยียวยาบ่พี่น้อง แบบนี้จะมีบทลงโทษแบบใด ต้องรอเบิ่ง หลายคน ลางคนถึงขนาดต้องเปลี่ยนกระจกตาเลยเด้อพี่น้อง เบิ่งเอาติล่ะ เรื่องมันวุ่นวายขายปลาช่อนขนาดไหน แล้วเหมือนกับว่าแพทย์หญิงก็ออกมาพูดว่าลักษณะแบบนี้มีได้ทั่วไป บ่ว่าสิเป็นน้ำฝน น้ำที่บ่สะอาดนู่นนี่นั่น อาจสิมีความเสี่ยงตัวนี้เป็นปกติ ต้องรู้จักดูแลและสังเกตอาการ ถ้าสมมุติมีอาการตาแดงนู่นนี่นั่น มีอาการระคายเคืองตา ก็สมควรที่จะไปหาหมอเฉพาะทาง ตามที่แพทย์หญิงเพิ่นออกมาเว้าเนาะ แต่เรื่องนี้เกี่ยวกับนิติบุคคล สมควรที่จะมีบทลงโทษ บ่แม่นแค่การตักเตือน เนี่ยมันคนเดือดร้อนไปกว่า 200 คนเด้นี่ มันบ่แม่นเรื่องเล่นๆ ที่แบบว่าตักเตือนเหมือนเด็กน้อยตักเตือน เตือนเด็กน้อยว่าเด็กน้อยเฮ็ดผิดนู่นนี่นั่น ให้ไปแก้ไขนู่นนี่นั่น คือมันไม่ใช่แล้ว ตอนนี้มันคือการต้องชดใช้ ต้องเยียวยาคนเสียหาย แล้วก็ทำความสะอาดอย่างถูกสุขลักษณะ โดยการมาควบคุมดูแล กำกับดูแลแบบถึงพริกถึงขิง เพราะว่าบ่จั่งซั้น การเดือดร้อนของคนมันต้องมีมากขึ้นกว่านั้น อย่าผลักภาระให้แค่ลูกบ้าน ให้เขาได้ย้ายไปอยู่หม่องอื่น หม่องใดหม่องหนึ่งที่ว่ามันบ่แม่นพื้นที่ มันบ่แม่นอิหยังของเขา เขาซื้อคอนโดมา เขาก็คือไว้ใจให้คุณในการดูแล ให้เบิ่ง ให้ตรวจตาโน่นนี่นั่น และรายเดือนเขาก็ยังต้องเสียให้นิติบุคคลในการดูแลอาคารบ้านเรือนโน่นนี่นั่น ก็สมควรที่จะดูแลเขาให้ดี บ่แม่นต้องการแค่เงินส่วนกลางเท่านั้น เรื่องนี้มันบ่โอเคเลยสำหรับข้อย ข้อยรู้สึกว่าแม่งเอ้ย บ่น่าเลย นู่นนี่ อย่างว่านั่นล่ะ เรื่องมันเกิดแล้วก็สมควรจะมีบท มีอิหยังที่ดูแลเยียวยามากกว่านี้ มากกว่าการปัดภาระให้กับลูกบ้าน หรือแม้กระทั่งการมาสอบสวนแล้วเห็นถึงความบกพร่องก็น่า อิหยังนะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็น่าสิจี้เลย หรือว่ายืนควบคุมเลยในการล้างถัง ในการทำความสะอาด ในการเฮ็ดอิหยังกับถังที่คุณตรวจเจอน้ำพวกนี้ แล้วก่อนที่จะไปตรวจจะไปหยังก็สมควรที่จะมีการให้หยุดจ่ายน้ำ หยุดจ่ายหยังให้ถี่ถ้วน แล้วก็ตรวจสอบทุกอย่างให้เป็นปกติก่อนจั่งจะปล่อยน้ำให้กับทุกคนได้ใช้ แต่ว่าการเยียวยาก็ต้องมี และนิติบุคคลต้องได้รับโทษทางกฎหมาย บ่แม่นแค่เป็นการขู่ เพราะว่าหลายคนเขาก็เดือดร้อนไปแล้ว เสียหายไปแล้ว ถือว่าเป็นคดีความนะ สำหรับข้อย ในมุมมองของข้อยถือว่าเป็นคดีความ ถือว่าเป็นความรับผิดชอบที่จะต้องรับผิดชอบต่อลูกบ้านเลย